ไอ้หนู
อืม
กลับบ้าน
อืม กลับ กลับ กลับบ้านมา
บักฉิงกลับบ้าน
ไอ้ เอ็งมาเช็ดตัวเนี่ย
ครับ เพื่อน เพื่อน ตื่นตื่น เว้ย
โอ้ยซุ่มเทวดาไงบ่แจ้งบ่เมื่อนอสูนี่ เรียกงานการบ่สร้างพายกินแต่เหล้า
โอ้ มาใส่ฉีดยา เราได้พ่อ10 บาท
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้ย
มึงไปใส่มา ฮะ มึงไปใส่มาสอดแกง มาหลายกับบ่เราอ่ะฮะเสียงมาจับมันข้าจะที่มึงอ่ะ สันดานนี่แม่บักหัวหวย
ไอ้
เนี่ย
เห็นกับเขาวเวลากินเนี้ย
เฮ็ดกับข้าวให้หลากินแน่ พูนเบ็ดป่าอยู่ในหน้าพุ่น หาโพงบอกมาใส่ให้
โอ้ พระราหู
ครับ ไอ้กินปลาไหลปะต้มเปื่อยๆไปเอาบังลั่นมาไป
เดี๋ยวกูเอามาให้จะได้อาบไหม
เพื่อน มึงมานอนตายยังคักแน่เถอะเดี๋ยวนี้ไหม มึงมาตื่นบ่ นี่ นั่น
สวัสดีวันจันทร์เพี้ยน
ลุกไว้ก็แสง
โซภา
โอ้ยไม่ได้ไปผมไม่ได้ไป เอา หาไม่เห็น มันไปแล้วบ่สู
ฟังเสียงฟังเสียง แล่นออกแปลวพุ่นละบ่
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ไปพี่มาพี่มาพี่ ไป เอากูยิงยิงยิงเห็น ไปกูแล้ว เห็นบ่เห็นบ่ เรียบร้อย คือสิบ่ได้กินมันดอก
แถวใกล้บ่
เงินใส่มาซื้อ
เขาบ่ได้ว่าสิจ่ายเด้อ ไปไปไป เปิด บักกล้วย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงเถ่าไหม
มึงเบิ่งเกียรตินั่น
มีสมีไอ้
ฮะ
มีสมี
มึงว่ามีไก่เป็นตาแสบวะ ห้องไหนดีห้อง เห็นดิ
ดักเทพ ต้มไปเปื่อย มึงต้องไประดับโลก
มันระดับโลกอหย่างมาซอยกูถอนก่อนเป็นหยังนี่
ถ้าเทื่อมึงได้ไปลกขนนกเพนกวินอยู่ยุโรป
มึงอย่ามาตลก ขอร้องอย่ามาฟันโอน้ำกู อย่าตลก มาซอยถอน
เปิดจ้า